ไฮโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็มาอยู่กับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับเวอร์ชัน 1.7.2 นะเนื่องจาก ติดที่ปาก <coughs> เนื่อง นะฮะ ไอเวอร์ชัน ล่าสุดของเอ้ย กระตุกเลยฟะ นะฮะเนื่องจากเวอร์ชัน 1.8 นะมันก็จะเป็น แบบว่า เดี๋ยวตัดต้นไม้คุยไปด้วยเลยนะฮะเนื่องจากเวอร์ชัน 1.8 นะครับก็จะมีบล็อกมาใหม่มากมาย ผมก็ไม่ค่อย เอ้ยไปทุบเลย นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้ไม่ได้เป็น ไม่ได้อัดนานเป็นนี้เลย ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะได้ใช้ประโยชน์ในบล็อกพวกนั้นนะครับ ก็เช่นบล็อกไอ้เด้งดึงนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ <laughs> เป็นอะไรที่ปากวะ ไม่ค่อยจะได้ใช้ นะฮะ ก็ตอนนี้ หาที่ทำเลก่อนนะผมก็ นับ 1 จุด เออ 1 จุด 1 จุด เรียกอะไรแหละ 1.7.2 นะครับ ก็จะเป็น แบบว่าจะอัปเดตมาเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะ ก็โดยรวมนะฮะ ก็จะมีดอกไม้อะไรที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมก็ เดี๋ยวเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายการเล่นหน่อยหนึ่งนะครับ ในการเล่น multiplayer นะครับ ก็ แบบว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่น multiplayer เนาะ ก็ จะสะดวกตรงที่ช่วยหาของนะฮะ ก็จะหาสะดวกนิดนึง แต่สำหรับคนที่ เล่นใน single player อย่างกับผมนะฮะ ก็ หาของลำบาก มากมาย นะครับ เดี๋ยวขุดหินไปก่อนสัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขุดไปสักพัก พอได้ที่ละ ก็ต่อขึ้นไปนิดนึง ยืม โอเค ฮะ ก็จากนั้นเรามาทำขวานนะครับผม ในเมื่อเราได้ขวานมาแล้ว มันจะทำให้เราตัดต้นไม้อย่างรวดเร็วนะฮะ รวดเร็วครับผม เร็ว high speed นะฮะ นะครับผมก็จะเป็น แบบว่า ไอเกม Minecraft เนี่ยอธิบายจุดประสงค์หลักของเขาเลยนะครับ ก็แบบว่า ตะลุย DN ขึ้นมา สังเกตทุกคนสังเกตว่ามันจะมีคำว่า DN ใช่ไหม DN หมายถึงอะไร จุดจบนะฮะ ก็ผมจะไปเล่นไปถึงจนถึง DN นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า เล่นไปไม่ถึง DN ก็ น่าจะอยากจบ <laughs> นะครับผมก็โทษด้วยนะครับ เงียบๆถามว่าไอ้บางทีที่ผมไม่ นานๆนะฮะ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปมานะฮะ ก็ เป็นไรนะครับผม ช่วงนี้ก็สอบนะฮะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรเลย งานก็เยอะ ติดงานอีก เอาตายพอดีนะฮะ ตอนนี้ก็ ขุด เอ้ย ตัดไม้ไปก่อน ไม่ใช่ขุดไม้ <laughs> บางคนก็บอกว่าขุดไม้นะฮะ ตัดไม้นะครับ ก็ ต้องรู้นะบรรยากาศประเทศไทยร้อนนะครับผม ตอนนี้ก็ น่ารำคาญอ่ะ เสียงจิ้งหรีด ร้อง <coughs> เพลงหลังบ้านนะฮะ เป็นอะไรที่เยี่ยมที่สุดเลย โคตรไพเราะ <laughs> ประชดนะ หนวกหูนะฮะ พอเรา พระอาทิตย์ <coughs> พระอาทิตย์ อยู่เหนือศีรษะนะฮะ แล้วก็ ทำไม้มานะครับ เอ๊ะ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี นั่นคือปัญหาครับผม ถ้าจะให้ ถ้าตามสไตล์ผมนะก็ ชอบสร้างบ้านริมน้ำนะฮะ นี่ เยย นะครับ ตรงนี้แหละ เหมาะที่สุด จะเหมาะดีไหมวะ นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็สร้างบ้านหลังเล็กๆ พออยู่กันได้ก็พอฮะ โอเค อ้าว ตรงนี้เราจะปูเป็นพื้นไม้หมดนะฮะ อากรรม แล้วทางเข้าประตูบ้านอยู่ เอ้ย โย่ สวัสดีพวก ตรงนี้แล้วกัน ทางเข้านะฮะ ทางเข้าส่วนใหญ่ก็ ไม่ว่าจะชอบตั้งไว้ทางทิศอะไรวะ ตะวันตก ตะวันตกทางนี้ ตะวันออกทางนี้ เหนือ ใต้ ทาง ชอบตั้งประตูไว้ทางทิศใต้นะฮะ แฮ่ๆ ก็จะคำนวณได้เนาะ ทิศ อุ้ย นะครับ ก็ตรงนี้จะสร้างบ้านสไตล์ผมเลยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวไม้ไม่พอค่อยไปตัดเพิ่มมาอีกนิดนึงนะฮะ โอเค ตัดไม้ต่อครับ เฮ้ย ทำไมพูด เอ้ย ไม่ได้พูดอัดคลิปนานเนี่ย เสียงเป็นแบบเนี้ย รู้สึกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้อัพคลิปอะไรต่างๆนานานะ ก็ถ้าอัพก็อัพเรื่องไร้สาระนะฮะ เช่น เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไก่เสียงอะไรตะแกะได้ยินปะ แล้วไง ปะแล้ว บะแล้ว ถ้าเกิดว่าถ่ายติดฮีโร่บายขึ้นมานี่ ชิบหายอะ นะครับ ไม่น่าจะมีนะ อุ้ย นะครับ จับผิดกันด้วยนะท่านผู้ชมครับผม เพราะว่าถ่ายติด อะไรสักอย่างนะฮะ คิดว่าอยู่นู่น นี่ ไม่เอา อย่าพูดถึงเรื่องนี้ไม่ชอบ หลอน นะ แต่ตอนนี้ก็จำเป็นต้อง ลงถ้ำนิดนึงนะฮะ ก็เพื่อไปขุด cobblestone นั่นเองนะครับ ผม เข้าถ้ำทีหนึ่งขาอ่อนเลย รู้สึกว่าไม่อยากจะเข้า ถ้าเกิดว่าเจออีตาขาวเมื่อไหร่นะ ผมจะรีบปิดเกมหนีด่วนจีบสนีด่วนจ๋านะฮะ มันน่าจะไม่มีนะ เห็น นะครับ เห็น Microsoft เขาบอกว่าจะซื้อเกม Minecraft ไปแล้วนะ ผมก็จะเป็น ก็โมจาง ไม่ใช่โมจางเลย เห็นว่า Notch เขาขายไอ้นี้ ให้ Microsoft ล่ะ เกม Minecraft อะฮะ นั่นแหละ นะครับ <coughs> นะ เห็น Microsoft เขาบอกว่า ซื้อไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา บรรลัยแล้วฮะ เวลา เวลามืดนะเองนะครับผม งานงอกแล้ว ไม่มีเตียงด้วย นะครับ หลบในบ้านก่อนแล้วกัน ทันไหมวะ <laughs> จะสร้างทันไหมเนี่ย ไม่นะ โรบิน อย่า อย่าทำให้หลอน อย่าทำให้หลอนนะ ไม่เอา เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ครับ เอาคืนแรกได้ ไอ้คืนแรกให้รอดก็ดีละ รีบสร้างหลังคา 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 มา ไม่ใช่พระอาทิตย์เดี๋ยวดวงจันทร์ขึ้นแล้ว no ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆฮีโร่บายมันวากอัดหน้าทีนึงก็ รู้กันเลยฮะ no โอ้ เดี๋ยว ไม่ไหว เสียงเกมใหญ่วะ นี่ หวังว่ามาแต่ซอมบี้นะ ตัวอื่น อุ้ย แหม ทำให้สะดุ้ง เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวรู้เลย รับ monster นะ จะเกิดระยะ 30 ใช่ปะ หรือว่า 25 บล็อก เห็นพี่แท็กเขาบอกฮะ 24 25 เลยแหละ ที่จำได้นะครับ แท็กเกอร์นะ หากใครที่ไม่รู้นะ ไป search ใน Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า TACKLE นะผม แท็กเกอร์ นะเป็นเจ้าพ่อ Minecraft เลย คนนี้นะฮะ โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็มาคราฟไว้ก่อน รีบทำประตู หวังว่าไม่มีไอ้เขียวมานะ ไอ้เขียวมา ไม่ใช่ ไอ้เขียวมาทีก็งานหยาบนะฮะ ตึด ตึด ส่องดูรอบบ้าน ไม่มีครับผม ไอ้นี้เอามา เป็นเชดเก็บของดีก่อนเนาะ อ่ะ เราทำเชฟ เชด ไม่ใช่เชฟ เชดเก็บของนะฮะ เชดหมายถึงกล่องนั่นเองนะผม กล่องเก็บของ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็ทำพวก มีเสียงมาอีกแล้ว ไม่ชอบเสียงนี้แหละ นะครับท่านผู้ชมนะฮะ เสียงนี้ผมเป็นเสียงที่เกลียดที่สุดนะฮะ ถ้าว่าเสียงไอ้หลอนมาอีกทีนึงก็ ตัวใครตัวมันแล้วฮะ อ้าว ไม้ อ๋อ ก็นึกว่าไม้หมด โอ้ย กำอุ้ย นี่ อย่าสปินแถวนี้ได้ปะ Hello <laughs> สงสัยว่าไก่คงจะกลัวด้วยนะ ออกไปก็ดี เสียงว่าตรงไหนอ่ะ โอ้ย ไฟมืด มาก่อน นี่ แปะไว้เลย อย่าเข้ามาใกล้นะ ไม่เอานะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง เจอละ เดี๋ยวรู้ดีแน่ ซอมบี้ เดี๋ยวรู้ดีแน่ มานี่ มานี่เลย มานี่เลย ขอไปสโตนมา ได้ดาบแล้วผม บู๊แรงแหกโค้งอะ อุ้ย ตีแรงด้วยเหรอ ตีแรงเหรอ ตีแรงเหรอ เดี๋ยว เฮ้ย ปลดล็อก achievement อะไรอะ kill monster อะไรอะ monster head monster hunter เหรอ monster นักฆ่า อันเหรอ ปีศาจนักฆ่า ชื่อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาคืนแรกนะ ฝนตกเลยนะฮะ หิวไก่อ่ะ แป๊บนึง เอาประตูออก เราปรับตรงนี้เป็นพื้นไม้ดีกว่านะฮะ ประตูมาจ้า โอเค ไก่ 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 เจอไก่แล้ว ขอหน่อย ไม่ว่ากันนะ ไก่ ขอไก่หน่อย ขอไก่ ขอไก่ แตงฮะ ขอผม เดี๋ยวเก็บไข่ไก่ไปป่า นะฮะ ไว้ฟาร์ม เฮ้ย อะไร ไม่ใช่ หิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้วจ้า นี่ ปิดประตูพัง แล้วจากนั้นเอาเนื้อไก่เผาครับผม ไม่อยากจะไปขุดอ่ะ ขุดหน่อยก็ดี ไป ไม่มีตัวอะไรมา เฮ้ยถ้าเกิดว่ามาทีหนึ่งนี่ก็กรีดกัน กระหน่ำกระหน่ำหันโลกนะฮะ ยิ่งตอนกลางคืนเล่นตอนกลางคืนด้วยโอ้โหตายห่าวันนี้เฮ้ยอย่า ไม่เราไม่พูดถึงเรื่องนี้นะ ริวจะไม่ยุ่งนะ ไปกลับเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยอะไร ตะกี้อะไรเห็นอะไรมา ตาแดงๆ หิวอะ ขอใส่ก่อนโอเค แน่นอนนะไม่มีอะไร เฮ้ยสะดุ้งเลย อ๋อรู้ละอะไร ดอกอะ ดอกไม้ ที่ปักอยู่บนเทือกเขาเอเวอเรสต์มันไม่ใช่อะ รอกระจกเผานะ ระหว่างนี้ก็เปิดปิดประตูรอนะครับ เก็บของก่อน อ้าว เดี๋ยวทำที่ขุดหินไปด้วยนะครับ แบบว่าจะไปลงถ้ำเนี้ยเดี๋ยวใช้ที่ขุดหินลงแทนที่ขุดไม้นะเนื่องจากจะพังมันพังง่าย แต่ที่ขุดหินมันสามารถขุดเหล็กได้ด้วยไง ที่ขุดไม้ขุดไม่ได้ครับ แต่ที่ขุดเหล็กสามารถขุดเพชรอะไรพวกนี้ได้อุ๊ย เฮ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก อ้าว ตัวเล็กหายอ่ะ เฮ้ย เราไม่อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ หลอน นี่ เฮ้ยเจอแล้วตัวเล็กอ้า ถ้าเจอซอมบี้เข้ามาในบ้านทีนึงก็ วากกันกระจายนะตอนนี้ฮะ ถ้าเจอ creeper เข้ามาในบ้านจะทำไงเนี่ย อรุณสวัสดิ์ท้องฟ้าเย็ดเดล โอเคเข้าไป ตืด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  สี่แล้วห้าอันแล้ว เอ้ย ข้างบน ครับข้างบนนี่ ห้า มาได้6อันครบแล้วนะครับ ก็ มาตรงนี้เลย เผา เอ้ยไม่ใช่เผา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับ ครับ เอามาแปะแบบนี้แปะแบบ เพื่อให้ตัวห่านอะไรเข้ามาไม่ได้นะฮะ ครับนี่บ้านของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปแปะไฟให้รอบบ้านหน่อยเดี๋ยวเสียวมีตัวอะไรมา อ่าฮะ ที่อะไร อ๋อทราย ตืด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  เก็บ พอมา เก็บป้าป้าป้า เก็บไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้า นี่เอาดอก พวกนี้มา อู้เจ้าอู้อู้ creeper no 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 ไปไกลไป เฮ้ย กลับฮะ มาอย่างไงเนี่ยฮะ เขียวมายังไง โอ้ยรอด โย โยแมนสเกลตันสเกลตันโอ้ สเกลตันสเกลตัน เดลิตัน ตันตัน ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย ใจมากพวก โอ้โหไก่อย่างเยอะเลยขอเนื้อสัก 2-3 ตัวดิ นี่ ฆ่าเขาทำไมอ่ะเขาทำอะไรให้ นะครับไก่น่าจะบ่นแบบนี้ครับผม ขอหน่อยนะฮะมาพอ thank you What the อะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเจออะไร นี่ครับผม เจอทางไหล เจอน้ำไหลแล้วฮะน้ำไหลตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับผม ก็เป็นอุ้ย เป็นถ้ำอะไรที่หลอนมาก ไม่ไปครับ เข้าบ้านนะฮะ อู้ อู้ เฮ้เฮ้เฮ้ อู้เจอ หวังว่าไม่น่าจะเจออีเขียวเนี่ยอีกแล้วนะ ไม่ชอบเลย ทีนี้ลง มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย นี่ ประมาณนี้ เอา ฮะ ถ่านมาวางปึ๊บพึบ แบบนี้สัก3อันก็พอนะครับ จากนั้นเก็บไปเลย ฮะ นะครับ ก็เดี๋ยว สักพักก็จะมีตัวอะไรโผล่มาหวาดเสียวมากเลยนะตอนนี้ครับผม